โอเค สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องบันทึกราชาอมตะนะครับ โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะไปแลเพจผู้แปลนะครับ ก็ไปอ่านเองได้นะครับ เพจกุหลาบสีครามนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมก็ โอน wallet มาได้นะครับ ผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค ไปชมคลิปกันเลย โอสถระเบิดพลังปราณงั้นหรือ ย่า ไอสารเลว เจ้าหนีเป็นอย่างเดียวเรื่องไง งั้นก็หลบสิ่งนี้ให้ดูหน่อยเถอะ ย่า เจ้าแพ้แล้ว ข้าเนี่ยนะ จะแพ้ อย่ามาตลกหน่อยเลย ย่า ไรยังอาย ไรยังอายจริงๆ เจ้ากล้าหรือ อะไรกัน เอื้อ อ้า เฮ้ย เอ๊ะ ไอ้เจ้าสารเลว เจ้ากล้ามาตัดแขนลูกชายของข้า ให้ข้าได้หักแขนของเจ้าซะ ย่า เอื้อ ขอบเขตทลายสวรรค์ ขั้นที่สอง ผู้อาวุโสสายใน ลั่วหยุนเทียน หยุดได้แล้ว ลั่วหยุนเทียน เจ้ากล้าแหกกฎของเวทีเฟิงยุ่นงั้นหรือ ก็มัน มันกล้าตัดแขนลูกชายของข้า ข้าจะปล่อยมันได้เช่นไร อย่า ไปซะ เขาสมควรที่จะได้รับมันแล้ว จากนี้ไป ลีฟูเฉิน ได้เข้ามากลายเป็นศิษย์ฟ้าสวรรค์สายใน ขอบคุณผู้อาวุโส นี่นะหรือ พลังของขอบเขตทลายสวรรค์ ภารกิจนี้มีเป้าหมายอยู่สามคน ข้าเลยอยากรู้จริงๆ ว่าหยกพุทธนั้นจะล้ำค่าแค่ไหน หยุด ออกมาซะ ฮึ ขอบเขตก่อเกิดขั้นเก้าไม่กี่คนเองหรือ พวกเจ้าไม่ได้มาจากตระกูลลั่ว แต่เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของสามตระกูลใหญ่ของเมืองเมฆหมอกใช่หรือไม่ ลนหาที่ตาย เจ้าต่างหากล่ะที่ลนหาที่ตาย เจ้าเด็กนี่รับมือกับคนตั้งหลายคน แต่ก็ยังเอาชนะมันไม่ได้ เห็นทีข้าคงต้องลงมือเองซะแล้ว ผู้ดูแลสายในตระกูลลั่ว ขอบเขตทลายปัตตภี เจ้าคนตระกูลลั่ว เจ้ากล้าดียังไงถึงได้คิดมาลอบสังหารศิษย์ฟ้าสวรรค์สายในของเรา ผู้ผู้ผู้อาวุโสเหยา ท่านควรปล่อยข้าไป ไม่เช่นนั้นตระกูลลั่ว เอื้อ เอื้อ ลีฟูเฉิน ข้าช่วยเจ้าได้แค่นี้เท่านั้นนะ ระดับพลัง ขอบเขตปาน ขอบเขตก่อเกิด ขอบเขตทลายปฐพี ขอบเขตทลายสวรรค์ ขอบเขตจุติใหม่ แต่ละระดับจะมีเก้าขั้น เทือกเขาเฟยเชียน พวกมันไม่มีที่ให้ซ่อนแล้ว ยังไงก็ต้องอยู่ในนี้ น้องสาม วันนี้เป็นเวรของเจ้าที่จะต้องออกล่า ฮะ เป็นข้าอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่เมื่อวานก็ข้า ไม่ใช่เหรอ เจ้าขี้ลืม เมื่อวานเวรข้าต่างหาก เอ๊ะ เจ้าเป็นใครกัน เอื้อ ไอ้เจ้าสารเลว พี่สอง เอื้อ เอ๊ะ ข้าหนีดีกว่า เจ้าจะหนีไปไหน เอื้อ เอ๊ะ นี่มัน ทักษะลี้ลับ ชั้นสาม ทักษะลี้ลับ มังกรลึกลับ เอ๊ะ นี่มัน หินน้ำนมร้อยปี ฝึกฝนร่างกายที่นี่ ให้ผลดีกว่าใช้โอสถเสียอีก ฮ่ายโคตรฟิน ศิษย์ฟ้าสวรรค์สายในของนิกายเทียนฉา เหยียนชิงหวู เอ๊ะ ตูม เฮ้ย เฮ้ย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  ยายนี่น่าจะสักสิบเจ็ดปี แต่กลับฝึกฝนถึงขั้นแปดของขอบเขตก่อเกิดแล้วเหรอเนี่ย อี้ชิบหายแล้ว อย่าบอกนะว่ามันคือโครงกระดูกหกดารา งั้นหรือ ข้าจะฆ่าเจ้าซะย่า ถ้าถ้าถ้าเจ้าเป็นผู้ชายก็อย่าหนี ข้าจะฆ่าเจ้าซะ เสื้อคลุมข้า ผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่งมาก โอกาสที่ข้าจะชนะนางมีน้อยยิ่งกว่าครึ่งเสียอีก เจ้ากล้าหนีงั้นหรือ ได้ ถ้าเจ้าอยากสู้นัก ข้าก็จะส่งเคราะห์ให้เจ้าเอง ย่า ผ่าจันเซี่ยวทมิน ตุ้ม เจ้าได้ตระหนักรู้ถึงความหมายแห่งกระบี่แล้ว เจ้าเป็นศิษย์สายในของนิกายชางหลานงั้นหรือ เจ้าก็เป็นศิษย์สายในของนิกายเทียนฉางั้นหรือ ข้าจะปล่อยเจ้าไป ถ้าเจ้ายอมทิ้งดวงตาทั้งสองของเจ้าไปซะนะ <laughs> เป็นเจ้าเองที่ถอดเสื้อคลุมออก และข้าก็บังเอิญได้พบเห็นเจ้าก็เท่านั้น ลงมาที่ตาย ตายซะ เอ๊ะ เป็นทักษะที่เคลื่อนไหวที่ดีอะไรเช่นนี้ พวกเขาทั้งสองยังคงต่อสู้จนกระทั่งผ่านไปสามชั่วโมงก็ยังไม่จบสิ้น เฮ้ย ถ้าเจ้าป้องกันกระบี่ของข้าได้ วันนี้ข้าจะยอมปล่อยเจ้าไป ก็มาสิ เอ๊ะ ทักษะลับ อันตราย พาจันเซี่ยวทมิน ตูม เจ้าไปซะ ข้าจะยอมปล่อยเจ้าไปในวันนี้ เออ เออ เอื้อ ชีวิตของเจ้า ข้าจะมารับในคราหน้าและกัน <laughs> โอเคนะครับ ก็จบตอนที่ตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เออก็จบแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากอะไรตอนต่อไปก็ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็โอเคตอนนี้ผมกำลัง จะเอา หาตังค์ไปซื้อไมค์นะครับ ก็ไมค์ที่ดีกว่านี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะ สนับสนุนช่องผมก็โอนมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ wallet ไว้ให้นะครับ ก็ใครที่อยากจะ เป็น top wallet ก็โอนมาได้นะครับ ก็ผมไม่ได้ว่านะครับ กี่บาทก็ได้นะครับ โอเคก็ เดี๋ยวผมจะรีบทำมาให้นะครับ ช่วงนี้ผมไม่สบายก็ พยายามรักษาตัวเองให้หายดีอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ยังไงเดีย ขอบคุณนะครับที่คนโอน wallet มาให้ผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ